สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าโต้แย้งกกต.ท่านผู้ชมครับกรณีที่กกต.มีมติด้วยเสียงข้างมากไม่รับรองการเป็นสสในระบบบัญชีรายชื่อของนายจตุพรพรหมพันธ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนั้น ผมมีข้อโต้แย้งทั้งในทางวิชาการและโดยหลักกฎหมายดังต่อไปนี้ ในประการที่หนึ่ง ในเมื่อรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด บัญญัติไว้ชัดเจนว่า กกต.จะต้องประกาศรายชื่อผู้ได้รับเลือกตั้งในระบบบัญชีรายชื่อของแต่ละพรรคการเมืองตามเกณฑ์คะแนนที่คำนวณได้เรียงตามลำดับหมายเลข ในบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองนั้น และเหตุไฉนกกต.จึงไม่รับรองการเป็นสสระบบบัญชีรายชื่อของนายจตุพรพรหมพันธ์ ซึ่งมีชื่ออยู่ในลำดับที่แปดของบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย ประการที่สอง ในเมื่อกกต.ได้คำนวณเกณฑ์คะแนนที่พรรคเพื่อไทยได้รับเลือกตั้ง ในระบบบัญชีรายชื่อว่าได้หกสิบเอ็ดคนแล้ว เหตุไฉนกกต.จึงรับรองการเป็นสสของระบบบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยเพียงแค่หกสิบคน ประการที่สาม ในเมื่อมาตรา สี่สิบห้า ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บัญญัติไว้ชัดเจนว่า ถ้ากกต.สงสัยว่าผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อผู้ใดขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้าม ต้องดำเนินการสืบสวนสอบสวนโดยเร็ว และยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาเพื่อพิจารณาวินิจฉัยให้เพิกถอนการสมัครรับเลือกตั้งของผู้นั้นก่อนวันเลือกตั้ง แล้วเหตุไฉนกกต.จึงเพิ่งมาจะมาถอนการสมัครรับเลือกตั้งของนายจตุพรพรหมพันธ์ฐานขาดคุณสมบัติเนื่องจากขาดจากการเป็นสมาชิกของพรรคการเมืองเอาเมื่อ วันที่ผ่านการเลือกตั้งมาแล้วตั้งเกือบเดือน ถามว่ากกต.จะใช้อำนาจแทนศาลฎีกาได้หรือ ประการที่สี่ ในกรณีการเลือกตั้งแบบแบ่งเขต ถ้ากกต.จะให้ใบแดงผู้สมัครที่ได้รับเลือกตั้ง กกต.ต้องจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ในเขตเลือกตั้งนั้น แต่ในกรณีการเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ ถ้ากกต.ให้ใบแดงนายจตุพรพรหมพันธ์ซึ่งอยู่ในอันดับที่แปดในบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยแล้ว กกต.จะจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ได้อย่างไร ในเมื่อจัดการเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อใหม่ไม่ได้ แล้วกกต.ไปให้ใบแดงนายจตุพรพรหมพันธ์ได้อย่างไร ประการที่ห้า การที่กกต.บอกว่าไม่รับรองการเป็นสสของนายจตุพรพรหมพันธ์ ถามว่า นายจตุพรพรหมพันธ์มีสถานภาพทางกฎหมายอย่างไร เป็นผู้ถูกให้ใบแดงก็ไม่ใช่เพราะล่วงเลยวันเลือกตั้ง ซึ่งพ้น พ้นจากอำนาจของกกต.และศาลฎีกามาแล้ว ช่องทางทางกฎหมายที่จะเล่นงานนายจตุพรพรหมพันธ์ จึงเหลืออยู่ทางเดียวคือต้องยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสถานภาพของนายจตุพรพรหมพันธ์หลังประกาศให้นายจตุพรพรหมพันธ์เป็นสสไปแล้วเท่านั้น ช่องทางระหว่างที่พ้นจากอำนาจของศาลฎีกาก่อนวันเลือกตั้ง กับอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญหลังการประกาศผล ย่อมไม่มีอย่างแน่นอน และประการสุดท้าย กรณีที่กกต.อ้างว่าจะไม่รับรองการเป็นสสของนายจตุพรพรหมพันธ์ แล้วคิดจะเลื่อนบุคคลในบัญชีรายชื่อลำดับที่ หกสิบสอง ของพรรคเพื่อไทยขึ้นมาแทนนั้น ถ้าดูตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแล้วไม่มีทางที่จะทำเช่นนั้นได้ เพราะรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเก้า วงเล็บสอง บัญญัติไว้ชัดเจนว่า กรณีที่จะเลื่อนผู้มีรายชื่อในลำดับถัดไปในบัญชีรายชื่อของพรรคเดียวกันขึ้นมาเป็นสสแทนได้ จะต้องเป็นกรณีที่มีสสในระบบบัญชีรายชื่อพ้นจากตำแหน่ง ซึ่งทำให้ตำแหน่งสสว่างลงหนึ่งตำแหน่งจึงเลื่อนขึ้นไปได้ แต่กรณีนี้ถามว่านายจตุพรพรหมพันธ์มีตำแหน่งเป็นสสหรือยัง ถ้านายจตุพรพรหมพันธ์ยังไม่ได้เป็นสสตำแหน่งสสของนายจตุพรพรหมพันธ์จะว่างลงได้อย่างไร ในทางกลับกันถ้าบอกว่านายจตุพรพรหมพันธ์ขาดคุณสมบัติในการเป็นผู้สมัคร ก็ถามว่านายจตุพรพรหมพันธ์ถูกถอนการเป็นผู้สมัครไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ดังนั้นในเมื่อนายจตุพรพรหมพันธ์ไม่เคยถูกศาลฎีกาสั่งถอนการสมัครรับเลือกตั้งก่อนวันเลือกตั้ง และผลการเลือกตั้งปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยได้รับเลือกตั้งสสระบบบัญชีรายชื่อจำนวน หกสิบเอ็ด คนแล้ว กกต.จะไม่ให้นายจตุพรพรหมพันธ์ซึ่งอยู่ในลำดับที่แปดเป็นสสได้อย่างไร เพราะฉะนั้นจึงสรุปได้ว่าการที่กกต.ไม่ยอมให้นายจตุพรพรหมพันธ์เป็นสส แล้วคิดจะสั่งเลื่อนบุคคลในลำดับที่ หกสิบสอง ของพรรคเพื่อไทยขึ้นมารับเป็นสสแทน จึงเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย อย่างน้อยที่สุดก็เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือไม่ก็เข้าข่ายส่อว่าจงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งอาจจะถูกยื่นถอดถอนออกจากตำแหน่งได้ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าโต้แย้งกกต.ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ